สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวสันต์พาเพลินนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับก็มีคู่เด็ดๆคัดเน้นๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่านะครับคู่แรกประจำวันนี้เป็นท่านเซียนยุทธนะครับหมากหงาย เจอกับท่านเซียนบูหมากง่วมนะครับ คู่นี้ก็สูสีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ มาชมกันเลย อันนี้ก็คัด มาให้ชมแต่ top 10นะครับ top 10ในโหมดของการเล่นเอาคะแนนนะครับ จังหวะนี้เข้ากินครับ โอ้โหอ๋อมีทางเลือก2ทางครับที่จะกิน ทางท่านเซียนยุทธก็เลยเลือกที่จะเข้าหมายเลข30นะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสต่อ2ต่อ3ได้ แต่ก็ต่อไม่ได้ครับ ให้กินฟรีอย่างนี้ อ๋อ แล้วค่อยมาจับกินครับ จังหวะนี้เอาไงต่อ3ต่อ3ครับเอาไปเอามาสูสีกันเลย ต่างฝ่ายรีบ ตั้งหน้าตั้งตาไปเข้าฮอตครับ เปิดโอกาสให้เข้า หาฮอตได้แต่ก็ไปเข้าฮอตได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มีผู้ชนะนะครับในเกมแรกนะครับ นี่ก็เป็นเกมบันทึกย้อนหลังนะครับมันก็จะเดินไวกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเป็นเทปย้อนหลัง ส่วนมาก ในแบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีแบบเล่นสดนะครับ ฝีมือแบบเจ๋งๆใกล้ๆเคียงกันอะไรเงี้ย หาบันทึกมายากนะครับต้องบันทึกในท็อป10นะครับ จังหวะนี้เข้ากินครับคนละตัวไป โอ้เกมนี้ก็สูสีกันอีกแล้ว จังหวะนี้ต้องให้กินไป1ตัวครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ปล่อยให้กิน2ครับ เหลือหมาก2ตัวเท่ากัน มีฮอตคนละตัว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับน่าจะเสมอกันอีกแล้ว สูสีกันมากครับคู่นี้ เบอร์ต้นๆเลยครับใน เซียนหมากฮอสตอนนี้นะครับในขั้นเทพ มาชมคู่ต่อไปครับอย่างเป็นท่านเซียนยุทธโยนะครับเจอกับท่านเซียนพีทนะครับ ส่วนมากพวกท็อป10อะไรเนี่ยฝีมือใกล้เคียงกันเยอะนะครับ รู้หมากกันหมดนะครับรู้ทันว่าจะเดินไปนั่นไปนี่ อ่านเกมกันออกหมด อาจจะมีผิดพลาดกันเล็กน้อยอะไรเงี้ยนะครับ จังหวะนี้เขากินตันไว้ขึ้น16ไปครับเอาหมากตัวนี้ไปสังเวยอ๋อไม่ได้สังเวยครับ เข้าฮอตเข้า24 เป็นไงพอดีอัดเสียงอยู่ริมถนนนะครับ เสียงดังนิดนึงครับยังไม่มีสตูดิโอ อาจจะได้ยินเสียงรถ อีแตนผ่านไปผ่านมาอะไร เสมอกันครับเกมแรกของคู่นี้โอ้โห สูสีกันมากครับแต่ละคู่วันนี้ บางท่านนะครับยังคอมเมนต์ถามอยู่นะครับว่าเล่นที่ไหนนะครับเล่นในแอปหมากฮอสนะครับในมือถือนะครับ หมากฮอสออนไลน์ เล่นไปประลองฝีมือไปนะครับสนุกขำๆนะครับไม่ได้จริงจังอะไรมากมาย เหลือ3ตัวเท่ากัน <coughs> มา16ไม่ได้ครับถ้ามา16จะโดน2มาดู หอแรกทิ้งครับ โอเคถ้าเข้าฮอตไปก็น่าจะโดนคนละตัวก็น่าจะเสมอ ไม่น่าจะเอาชนะกันได้ครับ แลกทิ้งเลยครับจบครับคู่นี้ก็เสมอกันไปไม่มีผู้ชนะนะครับ <coughs> มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นท่านเซียนแคล หมากหงาย เจอกับท่านเซียนเด่น หมากง่วมนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับชื่อนี้เป็นนามสมมตินะครับ ใกล้เคียงกับชื่อจริงเล็กน้อยนะครับ ชื่อจริงใน ID เกมนะครับ จังหวะนี้ต่อ2มา คล้ายๆกันกับคู่เมื่อกี้ที่เกมที่จบไปเลย ส่วนมากเริ่มต้นอะไรจะมาคล้ายๆโอ้สวยครับ เฉียบคมเหลือเกินครับแม่ ต่อให้กินแล้วก็เดินมาครับ จังหวะนี้ปล่อยให้กินครับถ้าเดินหลบนะครับ ฮอตก็ต้องกินจะโดน2นะครับเมื่อกี้3ต่อ โอ้เสมอกันได้ครับสุดยอดมากครับคู่นี้ เกมแรกไม่มีผู้ชนะนะครับเรามาลุ้นเกมที่2กันต่อ ยังไม่ได้บันทึกแบบเล่นสดมาให้ชมนะครับ ยังหาคู่เหมาะไม่ได้เลยนะครับ เล่นสดนี่จะมีเวลาให้ดูด้วยนะครับ เวลาจริง นี่บันทึกย้อนหลังโอ้สุดยอดครับเฉียบคมครับ จังหวะนี้หลบก็ไม่กินครับ ฮอตน่าจะโดนฆ่า เอาอยู่หรือเปล่าน่าจะอยู่ครับฆ่าฮอตคืน แต่ก็ท่านเซนแคลได้เปรียบอยู่ อ้อกดยอมไปแล้วก็เป็นท่านเซนแคลชนะไป1เกมนะครับ เรามาชมอีกคู่กันครับท่านเซนเอสหมักงายนะครับ เจอกับท่านเซียน หินนะครับหมักง่วม ส่วนมากที่เจอกันนี้ก็แต้ม 2,000 ขึ้นนะครับ 2,000 อัพนะครับ การันตีได้เลยฝีมือนี่สุดยอดขนาดไหน ผมเนี่ยยังพันต้นๆอยู่เลย จังหวะนี้อ้อนึกว่าแต่จะแย่ไปที่16 2-2 ไม่เอา อย่าทิ้งปึ๊บ มีโอกาสได้ฟรี1ตัวครับ ปล่อยให้กินไปค่อยมากินคืนว่างั้น ไม่มีทางเลือกสูสีครับคู่นี้ 3-3 เท่ากัน ต้องหลบครับไม่หลบจะโดนฆ่าฮอตเอา คนละตัวไป แลกทิ้งจบเกมครับ ไม่มีผู้ชนะครับในเกมนี้ เรามาดูเกมที่2กันต่อ แต่ละคู่วันนี้เอาชนะกันยากนะครับรู้ทันกันหมด แล้วก็ขึ้นอยู่กับสมาธิอะไรด้วยเวลาด้วยนะครับ ส่วนมากระดับ 2,000 อัพขึ้นนี้เขาจะบวกเวลาให้แค่ ไม่กี่วินาทีนะครับ 2-3 วิอะไรเงี้ย มันจะมีเวลาให้1นาทีนะครับแล้วก็เวลาจะลดลงเรื่อยๆนะครับพอเราเดินเขาก็จะบวกเพิ่มให้ทีละ2ทีละ3วิอะไรเงี้ยทีละ1วินะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่คะแนนเรา เพื่อความสูสีนะครับ จังหวะนี้เลือกที่จะกิน2เข้าฮอต 2-2 ครับ น่าจะเสมอกันอีกแล้วครับคู่นี้ จับกินหลบ เข้าฮอตครับเข้าฮอตเหมือนกัน แหมไม่ยอมให้ฆ่าฮอต จะฆ่าเองเหมือนกัน จบครับไม่มีผู้ชนะครับคู่นี้ เรามาชมอีกคู่กันเป็นคู่สุดท้ายประจำวันนี้ครับ อ้อเซียนสองท่านนี้เคยเจอกันมาแล้วครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็เสมอกันไป2เกมรวดเลย แรนดอมมาเจอกันอีกนะครับ ท่านเซียนพีทนะครับหมากง่ายเจอกับท่านเซียนยุทธหมากง่วม ส่วนใครอยากให้บันทึกหรือ ท่านเซียนท่านไหนมาให้ชมนะครับหรือว่าอยากให้ ของใครคู่ไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะบันทึกมาให้ชมนะครับ ถ้าเจอเขานะครับใน top 10นะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ใน top 10นี่ก็บันทึกมาไม่ได้นะครับไม่รู้จะไปหาที่ไหน โอ้จังหวะนี้น่าจะพลาดครับเดินมาจับกินครับ จบครับ ก็เป็น ท่านเซียนยุทธนะครับชนะไปท่านเซียนพีทกดยอมไปนะครับเมื่อกี้ที่มันเด้งขึ้นมา ชมเกมที่2คู่นี้กันต่อ วันนี้เราอาจจะเล่นชนะหรือเสมอวันหน้าก็อาจจะแพ้ก็ได้นะครับไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ แต่ทั้งว่างนอนแน่ โอ้ปล่อยให้กินเลยครับเพื่อที่จะเดินไปเข้าฮอตได้ครับ กินไปไปตกอยู่มุมนะครับ4 ต่อ 5 ตัวแต่มีฮอตอยู่1ตัวจบเลยครับกักไปจังหวะนี้ โดนฟรีไป1 2ครับ ให้กิน โอ้โหยอมครับเดินให้กินแล้ว ก็เป็นท่านเซียนยุทธนะครับชนะไป2เกมรวดนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ